คือต้องบอกอย่างนี้พอเวลาเราเนี่ยอยู่วงการนี้ใช่ไหมคะอย่างที่รู้กันนะ
คะ ค่ะ
เพราะว่าตัวซูซานเองเนี่ยนะซูซานก็เรียกว่าพัฒนาในเรื่องของแบบว่านวัตกรรมเพราะว่าได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของ
อ่า
อาร์ แอนด์ ดี ก็คือ Research and Development นะงานวิจัยแล้วก็ค้นคว้าเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เลยไปร่วมกันนะคะ ตอนนี้เรามีเรียกว่าผู้บริหารเพิ่มมาอีกหนึ่งท่านก็คือศาสตราจารย์ดรอันซันควาน
อ่า อุ้ย
อ่าก็คือท่านเนี่ยเป็นบิดาความสวยความงามของประเทศเกาหลีเลย
ท่านนี้เลย
โอ
ท่านนี้เลยเพราะว่า
้
อ๋อ
ท่านเนี่ยนะคะเรียกว่าสอนคณะแพทย์เกี่ยวกับเรื่องของศัลยกรรม แล้วก็เรื่องของความงามเรื่องการฉีดการจิ้มโบท็อกฟิลเลอร์แล้วก็เรื่องของแบบการร้อยไหมรวมไปถึงนะการทำจมูกการทำแบบทุกอย่างเลย
โอ้โหค่ะ อืม
ค่ะ
อ่าอันนี้เนี่ยนะคะท่านก็เลยมองว่าเฮ้ยมันก็มีนะบางกลุ่มที่เขาไม่สามารถที่จะมาทำศัลยกรรมหรือมาฉีดมาจิ้มได้
อ่าใช่
อ่าท่านก็เลยแบบว่าพอคิดค้นปุ๊บก็เลยมาร่วมกัน
ค่ะ
ว่าเอ๊ะ anti aging หรือการที่แบบว่าไปตามวัยหรือแก่ก่อนวัยอะทำยังไงถึงจะสามารถย้อนมาได้
ค่ะ อืม
ท่านก็เลยแบบว่ามาร่วมกันวิจัย แล้วก็โดยการเอาคนที่อายุเยอะๆอ่าอย่างเช่น
ค่ะ อ่า
หกสิบ เจ็ดสิบ อย่างเงี้ย
เอาที่
อ๋อ
ที่เห็นริ้วไหม
ปัญหาหนักๆอ่าใช่อุ้ยล่องลึกๆอ่า
เนี่ยเนี่ยปัญหาคือมันหน้าเริ่มคล้อยเออคอเริ่มเหี่ยวนะร่องก็เริ่มลึกตามภาพที่เราเห็นเลย
ค่ะ
ค่ะ
เราก็มาทำการทดสอบทดลองแล้วก็วิจัยว่าเฮ้ยงั้นครีมโบท็อกเนี่ยนะคือมันช่วยได้อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าถ้าคนที่ปัญหาเยอะขนาดเนี้ยเขาต้องการความเร็วเขาต้องการความด่วนต้องการความฟูขึ้นมาด้วยเราก็เลยเพิ่มไปอีกหนึ่งตัวเรียกว่านะคะให้ติดจรวดหรือยกกำลังสอง
อ่า ค่ะ อ่า
ก็คือกลายเป็นตัวเซรั่มโบท็อก
ค่ะ
อ่าตัวนี้นะคะให้ใช้ควบคู่กับครีมโบท็อก
อ่า
อ่าที่สำคัญเนี่ยนะคะประสิทธิภาพเนี่ยเขาจะสามารถดึงเอาเนื้อครีม
ค่ะ
โบท็อกเนี่ยนะคะลงลึกจนถึงชั้นผิวชั้นลึกก็จะทำให้นะคะริ้วรอยร่องลึกต่างๆเนี่ยมันสามารถนะคะที่จะคืนสู่วัยสาววัยเยาว์ได้อย่างรวดเร็วต้อง
ค่ะ
คุณซูซานค่ะ
บอกว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นสารสกัดที่บอกเลยนะว่าเขามีงานวิจัยแล้วก็เป็นงานวิจัยที่เรียกว่าได้งานวิจัยนะคะจากสหรัฐอเมริกา
ค่ะ โอ
แล้วก็ได้ certificate นะคะก็คือ
้
ค่ะ
งานรับรองเลยว่าสามารถทำหน้าที่คล้ายคลึงกับการฉีดโบท็อกซ์นี่แหละมันเลยเป็นเหตุผลที่ทำไมเราถึงเรียกว่าครีมโบท็อก
อืม อ๋อ
อ่าหน้าที่ของครีมโบท็อกคืออะไรคือการทำให้นะคะริ้วรอยร่องลึกแล้วก็ในเรื่องของปัญหาความเหี่ยวความแห้งความคล้อยเนี่ย
ค่ะ
มันสามารถกระตุ้นเกี่ยวกับเรื่องคอลลาเจนอิลาสตินของใต้ผิวเนี่ยให้มันฟูขึ้นแต่ข้อดีของตัวครีม
อ๋อ
ค่ะ
โบท็อกรู้ไหมว่าดีกว่าการฉีดโบท็อกไง
ยังไงคะ
ยังไงคะ
โบท็อกตึงได้อย่างเดียว
ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้นอกจากตึงแล้วมันยังช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวเนี่ยอุ้มน้ำอิ่มฟูขึ้นมาด้วย